Catching my attention like I never would have thought. I tried to comprehend it, but I knew it from the start. You work a little differently than anyone I've ever known. Hope this little moment's got me chasing you for miles. I open up the window just to see if you're around. I'm wishing I could show you all these feelings that I felt.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Whoa.
กลับมาพบกับ forfrahh อีกแล้วนะคะ Yo Buse Yo everyone นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป one day trip ที่นครพนมค่ะ ตอนนี้จะ สิบโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อน เพื่อนเนี่ยเราอยู่นครพนมนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เราจะมีน้องสองคนมาร่วมรถไปกับเราก่อน ก็คือน้องบีกับน้องเหมยนะคะ ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเลยนะบอกจะมาเก้าโมงสี่สิบห้านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะ manage on time แล้วก็น่าจะไปสตาร์ทเริ่มกินข้าวเที่ยงกันที่นู่นเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาไป cafe hopping นครพนมกันค่ะ ไปค่ะแต่ตอนนี้เราเจอกับน้องเหมยแล้วนะคะ แล้วก็น้องบีด้วยนางมาถึงโรงพยาบาลของเราอันไกลโพ้นได้แล้ว เก่งมาก ฮัลโหล เย้ เรากำลังจะไปไหนกัน เหมยเร็วหันมาคุยกับกล้องหน่อย
เราไปกินร้านชาบูเต็มโต๊ะ
ใช่ เราหิวข้าวมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณสิบเอ็ดโมงแล้ว มีเพื่อนมารับแล้วหนึ่ง นี่ก็คือพลอยนั่นเอง แล้วก็คนขับก็คือคุณแพรนะคะ คุณแพรขับรถอยู่ยังไม่สามารถที่จะคุยกับเราได้ เราหิวมากค่ะ เราจะไปกิน เย้ ถึงแล้ว ถึงที่กินแล้วค่ะ เป็นหิวมากนะคะ พบกับคุณแพรก่อนนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เจอเลยเป็นคนขับรถให้เราในวันนี้ <laughs> นี่ถึงแล้วหิวมันอร่อยยังไงคะร้านนี้ ร้านนี้มันอร่อยยังไงคะ
หมูนุ่มค่ะ น้ำจิ้มเด็ด
อ๋อ คืองงมากนะคะ ว่า ไอสวัสดีค่ะ นี่น้องแต้มนะคะ แล้วก็นี่น้องออยนั่นเอง มาสมทบในเราในวันนี้ เล่นใหญ่มากนะคะ มีน้องมาสมทบ วันนี้เราเป็นทริป DTMU in Nakonpanom นะคะ ใช่ มีเราเป็นรุ่นพี่ก็คือ สี่สิบหก นะคะ แล้วก็มีเหล่า สี่สิบเจ็ด กำลังโวยวายกระตู้กันอยู่ตรงนี้นะคะ คนเยอะนะคะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ
ว่ากันอะไร
กุ้งไหม
ได้หนึ่งตัวเองนะ
หิวแหละ หิวหนักมาก
ก็ต้องอะไรแปดตัวเลยเหรอเนื้อ
สิบ
สั่งไปแล้วสาม
น้องห้า พอไหมวะน้องห้าหมดเลยเหรอ
ห้าหมดเลยเหรอ
ห้าหมดเลย
ห้าหมดเลย
กุ้งน่ากินมาก แล้วก็มีคนใจดีแกะกุ้งให้หนึ่ง ใจดีสปอร์ต แล้วก็ยังว่างอยู่นะคะ ยังว่างๆอยู่นะคะ ก็คือหมูแบบว่ายาวสามวาสี่ศอกไปอีก อันนี้หมูอะไรคะ
ไม่ถูก ไม่ได้เปรี้ยวก็เป็นน่าน่าจะเป็นเนื้อนะครับ
<laughs> เอาเนื้อ
แต่ว่าไม่ไม่ทราบชนิดของมันนะ
เอาเนื้อยาวสามวาสี่ศอกไปอีก ตอนนี้นะคะเรากินชาบูเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คาเฟ่ เจ็ดสิบหก เอ นะคะ The Cloud ซึ่งอยู่บนโรงแรมสิริรีเจนใช่ปะ
ใช
สิริรี่ เจนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่ที่นั่น ใช่ค่ะ คุณแพรเป็นคนขับ
เฮ้
นี่นะคะ โดยที่ตัวคาเฟ่เนี่ยมันจะอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าของโรงแรมเลย นี่นะคะมาถึงเราก็ต้องกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนเลย เย้ ไปชั้นอะไรคะ
ไม่รู้ บนสุดปะ
ใช่ ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ดค่ะ
นี่นะคะ เขาก็จะเขียนว่า The Cloud by เจ็ดสิบหก เอ นะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ นี่
J'ai beau échouer, j'essaie encore. J'ai beau m'ennuyer, rien ne m'endort.
นี่นะคะ ตอนนี้น้ำลดก็คือเห็นหาดทราย ซึ่งทำให้มันดูมีความแบบ
M'amuser,
บีชชี่มาก ทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ยในน้ำโขงนะคะ มันจะแบบขึ้นมาท่วมหมดเลยเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ
sangloter, jamais je pleure.
ไม่รู้ทำไม นี่นะคะ เขาจะมี bean bag ให้นั่งเนาะ แล้วก็มีมุมนี้นะคะ ที่ต้องถ่ายเลยเป็น the must
L'effet jokari,
เกาหลีมาก เพราะว่าแสงมันดีมาก มันจะแบบแสงเข้ามาทางโน้นนะ เออ ยังไงล่ะ
n'atteint
นางแบบหนึ่ง
vraiment les
ตากล้องสอง ใช่ไหมคะ คุณจ๊อบ คุณจ๊อบได้รูปเท่าไหร่แล้ว
ได้มาสามสี่ลูกแล้วครับ
<laughs> ดีไหมอ่ะ
เป็นทีมเป็นทีม
อ๋อ ยังไม่รู้วันนี้ ยังไม่รู้วันนี้นะคะ
veux pas trop faire trop d'efforts.
ส่วนคนนี้ตากล้องหนึ่ง มันเป็นไงมันดีปะ มันดี มันดีเลย มัน <laughs> อ่ะโพสต่อ
Je voudrais T'adorer bien plus fort.
โอ้โห เลิศ
C'est l'effet jokari.
มากค่ะ
ปังไม่ไหวแล้วจ้า
La balle n'attend jamais vraiment. C'est l'effet jokari qui dure. La balle te revient.
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่คาเฟ่ดาวคอฟฟี่นะคะ ซึ่งอยู่ริมโขงเลย ใช่เส้นนี้มันจะเป็นถนนริมโขง ที่มันจะเป็นถนนคนเดินตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีการก่อสร้างนิดหน่อย แต่ก็ยังสวยอยู่ ให้ดูอีกที ตอนนี้เป็นตลาดอินโดจีนนะคะ ก็จะมีของขาย เออ แต่ยังไม่เคยมาเดินเหมือนกัน ก็ไม่ใหญ่เท่าของที่มุกดาหารนะ เห็นเขาว่า ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาเพราะว่าโควิดนะคะ นี่ดาวคอฟฟี่ก็คืออยู่ตรงนี้ ไปค่ะ เออ
นี่ร้านน่ารักนะคะ
이대로 가만히 있어도 될까? 지루해. 매일 나 책상에 앉아 할 일이 많아. 이제는 내가 알게 뭐라. So now 뭐 어때? 잠깐이면 돼.
นี่นะคะ เราสั่งเป็น super black นะคะ เป็นโกโก้ดำ ลืมต้องคนก่อน อร่อยค่ะ อันนี้สั่งอะไร โอ้ชามะนาวก็มีกิมมิค มีหลายอย่าง ริมโขงอีกนะคะ วิวดี วิวดีมีแอร์นะคะ <laughs> ติดคอ
할 일이 많아. 이제는 내가 알게 뭐라. So now 뭐 어때? 잠깐이면 돼.
เฮ้ย ก็คือชั้นสามนะคะ มีความเกาหลีมาก ในแบบไปค่ะหนึ่ง <laughs> น่ารักมาก เออปูซานมาก แล้วก็มองไปตรงนี้นะคะ จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนั่นเอง นี่ แอบมีคนอยู่นิดนึง โอ้ย ดีมาก ไปค่ะ ถ่ายค่ะ มุมนี้สวยมากนะคะ แนะนำเลยจริงๆ ได้หลายรูปมากปังสุดปุริเย่ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะคะสี่โมงครึ่ง แดดมันก็แบบกำลังดี อืม เยี่ยมชมริมโขงนะคะ ในแสงเย็น นี่ ตรงนู้นจะเป็นลานพญานาค อันนี้คุณจับนะคะ ยังไม่ได้แนะนำตัว เพราะว่ามาทีหลัง <laughs> นี่นะคะลานคนเดินนครพนมตอนนี้เขามีการก่อสร้างก็เลย มีชายเยอะนิดนึงให้ดู ถ้ามากลางคืนในหน้าหนาวนะคะ จะฟินมากแนะนำให้มาเดินตรงนี้ คือมันจะมีแบบลมพัดมาแบบเย็นมากฟินมาก แล้วคือหน้าหนาวที่เนี่ยก็คือหนาวแบบสุดใจเลยนะคะ หนาวของจริงไม่ติงนางเลย Nakonpanon เนี่ยเป็นเมืองค่อนข้างจะเล็กนะคะ แต่ว่าชิคคือคาเฟ่นางอะเยอะมากฟ้านามาหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำ vlog ให้ดูก็คือ ครั้งนี้มาน่าจะได้เก็บแค่สองคาเฟ่เป็นการมาเที่ยวกับเพื่อนๆเฉยๆนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดเรามาอีกเราจะพามาเก็บคาเฟ่ให้เยอะกว่านี้ ตอนนี้เรากำลังผ่านแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ ของนครพนมก็คืออ่าพญานาครูปปั้นพญานาคตรงนี้นะคะนี่ ถ้าเกิดว่าใครมาก็ควรจะมาสักการะนะคะ อยู่ริมโขงสวยมากเลย แล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเครปญี่ปุ่นนะคะ
ชื่อเครปพี่เล็กครับ
เครปพี่เล็กมันเด็ดยังไง
มันมันให้ไส้เยอะมาก แล้วก็มีตัวเลือกเยอะมาก
โอเค แล้วแล้วเมนูเด็ดวันนี้ที่แตมนำเสนอก็คือ
เบคอนโอริโอครับ
ไหนดูดิ ขอดูหน่อย มันมันยังไง
มันยังเพิ่งอยู่บนบนยังไม่ค่อยเห็นไส้นะ แต่ว่าข้างล่างมันจะไส้เยอะมาก
คือมันมันกรอบแล้วมันเค็มแล้วมันหวานเหรอ
มันกรอบมาก แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะมีความนุ่มๆ
อ่ากัดโชว์
ลงตัว
กัดโชว์เลย กรอบขนาดไหน เอ้ย ฟังเสียงว่ะ บอกลาทุกคนนะคะ bye bye แบบหนึ่ง bye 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 ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในยามที่เราก่อนจะแยกย้ายค่ะ
Let's live in a me. Just step by step. Sorry that I'm quick the foot I walk your step. I'm wondering now, where is